สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับปู่จานแดง ไม่ใช่สิ ผมไม่ได้คุยกับปู่สง คือปู่สงครับ แกเล่าความฝันเนาะ ย่ามไหนครับ เลขสามตัวเนี่ย เข้าบ่อย แล้วก็เลขถ้าไม่เข้าสามตัวก็เข้าเป็นสองตัวบนครับ ผมไปเล่าความฝันของปู่สงนี่ประมาณสักงวดหนึ่งหรือสองงวดเลยนะครับ งวดนี้ครับปู่สงแกฝันเกี่ยวกับคนตาย เขาบอกเลขก่อนตายครับ เหมือนกับหลายๆคนครับที่ว่าฝันลักษณะนี้ลุ้นครับว่าแต่ละคนจะฝันแม่นไหม ปู่สงแกฝันแล้วแกได้เลขสามตัวมาหลายงวดนะครับ งวดนี้ล่าสุด สามสิบ ธันวาคมหกหกครับ ปู่สงแกฝันว่าเขาบอกเลขก่อนตาย เป็นผู้ชายครับกับผู้หญิง ผัวกับเมียสองคน เขาบอกเลขก่อนตาย แต่ว่าแปลกตรงไหนผมครับ ยามไหนยามไหนที่ฝันเนี่ยคือถ้าไม่เกี่ยวกับบิณฑบาตก็เกี่ยวกับรถ งวดนี้แกบอกว่าแกได้นั่งรถครับ ไปบิณฑบาต แต่ว่ารถที่ว่านี่คือมันเป็นรถซาเล้งนะครับ เป็นซาเล้งเก่าๆ ที่ว่าไม่มีทะเบียน นั่งรถไปครับ นั่งรถเพื่อไปบิณฑบาตครับ แล้วก็ไปเจอผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งครับ อายุเยอะมากแล้วแก่ๆ ตอนแรกปู่สงคิดว่าเขาจะรอเพื่อเพื่อมาใส่บาตรยามเช้า ปู่สงครับ แกเป็นคนขับเองนะครับ ในความฝันเป็นคนขับเอง แล้วก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆครับ เอาไว้ แล้วก็ลงไปครับ ถือบาตรเพื่อไปที่ให้เขาใส่บาตร แกก็นึกแต่ว่าเขาจะบิณฑบาต นึกว่าแต่ว่าจะใส่บาตรเนาะ เห็นนางนางกลมอยู่หน้าปากทาง ปู่สงก็เปิดฝาบาตรออกเพื่อที่จะรับข้าวเนาะจากญาติโยม ปู่สงก็ยืนรอครับ ยืนรอ เพราะว่าสองผัวเมียแก่ๆนี่ก็นั่งอยู่ตรงหน้า นั่งนบครับ นั่งนบดูสินะ นั่งนบดูสิ เหมือนกับว่านิมนต์เจ้าข้า นิมนต์เจ้าข้านะ ปู่สงก็คิดว่า คิดว่าต้องมาใส่บาตร ปู่สงก็เลยดับรถจอดรถเพื่อที่จะมารับบาตรรับข้าว ปู่สงก็เปิดฝาบาตรออก แล้วก็รอข้าวจากญาติโยมทั้งสองคน ปู่สงก็นึกในใจ เอ้า ข่อยกระทาด้นละเด้อพะสัน ทาแล้วทาอีก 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 รอเป็นสิบนาทีครับ เปิดบาตรอยู่สันละ แต่สองผัวเมียครับ ไม่ ไม่ใส่บาตรให้ปู่สงเลยครับ เป็นสิบนาที ปู่สงครับ ยื่นกับบ่ปาก กะเขาบ่ปากเนาะ เราก็เลยบ่ปากจักเทื่อครับ สุดท้ายครับ ปู่สงก็เลยถามว่า บ่ใส่บาตรบ่โยม บ่ใส่บาตรให้พระบ่โยม ประมาณนี้ครับนี่คือปู่สงค์แกพูดในความฝัน จู่ๆครับปู่สงค์แบบ บาตรเกือบหล่นออกจากมือเลยครับ อยากจะเดินหนีไปครับแต่หนีไม่ออกขาเป็นตะคริวเพราะว่ายืนนานไปหน่อย ช่วงที่ว่าผัวกับเมียครับนั่งอยู่นั่งก้มหน้าแล้วก็ไหว้อยู่ ซึ่ง ทั้งสองคนครับลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ซึ่งลุกออกมาแค่วิญญาณแต่ร่างทั้งสองคนนั่งอยู่ ว่าคนขี้ลุกเลย ปู่สงค์ครับยืนเบิงยืนตาค้างเลยครับ เป็นวิญญาณครับลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ข่อยตายแล้วปู่ ข่อยกับเมียตายแล้ว ข่อยอยากใส่บาตรแต่ใส่บ่ได้ข่อยตายแล้ว ปู่สงค์ครับยืนคิงนิ่งครับปากบ่ออกมือกะ สั่นปิ๊บปิ๊บปิ๊บฝาบาตรแบบกับบาตรครับปิ๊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 บอยู่สินะครับขานี่อยากจะย่างออกครับแต่เดินออกไม่ได้ ปู่สงค์ตากจากที่ว่า บ่ใส่บาตรบ่โยม ใส่บาตรบ่โยมประมาณนั้นนะครับยืนนานมากเลยครับยืนไม่ต่ำกว่าสิบนาทีระหว่าง จากเรียกไปแล้วครับวิญญาณก็ลุกขึ้นครับ สรุปว่าตายแล้วบอกเลขหรือว่าตายก่อนบอกเลข หลังจากนั้นครับสองผัวเมียก็แนมเห็นกันเถ่าแล้วนะครับ ปู่สงค์แล้วก็บอกเนาะออกมาว่า บ่บ่บ่เป็นหยังโยมบ่เป็นหยังโยมปู่สงฆ์กำลังจะปิดฝาบาตรครับแต่ว่า สองคนนะครับก็หยิบ เขาครับที่ว่าอยู่ตรงหน้าหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ให้ ปู่สงฆ์รอบหนึ่งครับ แล้วก็ฝาบาตรมันเป๊ะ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  บอกประมาณนะครับอ่าอ่ายูยูยูวันโนสุขังพลังนะครับคือปู่สงฆ์ครับเวลาเราเจอผีครับในความฝันคือ แกจะวิ่ง แต่หากไว้หลายคนครับเคยเคยได้ฟังความฝันของปู่สงฆ์ครับแกจะวิ่งตลอดเลยครับแต่งวดนี้คือแกวิ่งไม่ออกครับเพราะว่าขาแกจังเป็นตะคริวก็เลยวิ่งไม่ออกครับแกก็เลยแบบว่าอายุวันโนสุขังพลังแบบสั่นๆนะครับ สักครู่หนึ่งครับ ก่อนที่ว่าปู่สงฆ์จะสวดเสร็จให้พรเสร็จ ผัวกับเมียครับ บอกกันว่า เพิ่นบอกกันเฒ่าแล้วครับเพิ่นว่าเฒ่า เฒ่า เจ้าตายตอนอายุเท่าไหร่ ผู้เมียครับ บอกว่าแปดสิบสี่ แล้วผู้เมียถามผัวว่าแล้วเจ้าตายตอนอายุเท่าไหร่ ผู้ผัวตอบว่า แปดสิบเจ็ด เดี๋ยวนะครับ แม่นครับ ผู้เมียตายตอนแปดสี่ผู้ผัวตายตอนแปดเจ็ด แล้วก็ทั้งสองคนถามกันเสร็จแล้วก็ ร่างก็เข้า โอ้วิญญาณก็เข้าร่างฟึบ แล้วก็หายแวบไปเลยครับ ทั้งคน ทั้งข้าวของที่ว่าใส่บาตร ปู่สงครับ ปิดบาตรปุ๊บ ขึ้นรถได้ครับ สตาร์ท ไปเลยครับ ในความฝัน ฝันสั้นๆ ฝันไม่ยาวนะครับ แต่ปู่สงเนี่ยแกบอกว่า ขาแกเป็นตะคริว มือก็เป็นตะคริว ปากอ่ายุวนสุขังพลัง แกกับสันครับ หลังจากที่ว่าวิญญาณเขาล่างแล้ว บอกเลขแล้วก่อนตายอีกรอบหนึ่ง ปู่สงกับว่างบาทได้กับขับรถไปเลยครับ ระหว่างในความฝัน ลองดูนะครับ นี่คือเป็นตัวเลขของปู่สง ผีบอกแปดสี่กับแปดเจ็ด แต่ปู่สงแกว่าแกยืนถือบาตรอยู่ ทั้งสองคนน่ะยืนนบอย่างนี้อยู่ ยืนนบอย่างนี้เนี่ยข้ามมือเลย ตอนวิญญาณออกจากร่างก็ยืนนบอย่างนี้อยู่ แกก็เลยว่า นบแบบนี้มันหมายความว่าจะไงเนาะ แต่ถ้าตีเลขสามตัวครับ เอาอะไรใส่แปดสี่กับแปดเจ็ด ปู่สงแกก็เลยว่า มือนี่หาหรือเปล่า เพราะว่าห้านิ้วไง แบบมีห้านิ้วจริงๆนะ เป็นหาแปดสี่ เจ็ดแปดสี่หรือเปล่า หรือจะเป็นหนึ่ง หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเจ็ดหรือเปล่า นะครับ <coughs> ปูแล้วก็คิดเยอะครับ คิดเยอะ เพราะว่าเลขสามตัวนี่ ถ้าหากว่าเราจะถูกเลขสามตัวนี่ เราก็ต้องพิจารณาครับว่า หมายความว่าอย่างไร ผีเนี่ย เป็นศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ดหรือเปล่า แต่ว่าปู่สงครับ เราเราตีเลขเนาะ แต่งวดที่ว่าเคยออกศูนย์เก้าสี่ครับ เก้าศูนย์สี่เนี่ย งวดนั้นคือปู่สงแกตีเลขตรงๆเลยนะ แต่งวดนี้ฤาษีฤาษีมีศูนย์หรือเปล่าครับ นะครับ แต่ว่าปู่สงอ่ะแกชอบเนาะ แกชอบห้าแปดสี่กับห้าแปดเจ็ด เพราะว่ามือครับพนมติดกันเลยนะ ห้านิ้วเนี่ยติดกันเลย คงที่เลย แกก็เลยชอบห้าแปดสี่กับห้าแปดเจ็ด แต่ถ้าใครชอบศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ด ก็ได้นะครับ ลองดู ลองเผื่อไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเขียนหลักๆก็คือห้าแปดสี่ ห้าแปดเจ็ด เพิ่มเติมก็คือศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ดนี่คือเพิ่มเติมครับ ลองเบิ่งกันได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมันมันสามสิบธันวาคมหกได้จับเงินหมื่นเงินแสน หรืออาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้ครับผม ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ